สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีธนูทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกราคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบสัปดาห์ที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ดวงชะตาด้านความรักอารมณ์ครอบครัวจะโดดเด่นนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ หยิบได้เป็นพระราชาถือถ้วยนั่งอยู่บนบัลลังก์ และห้าถ้วยนะคะ เป็นด้านความรักทั้งสองใบเลย สัปดาห์นี้นะคะ ท่านจะพบกับ ผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านนะคะ หรือบางท่าน จะพบเจอคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ ก็เป็นคนที่ดีจิตใจดีนะคะ มาช่วยเหลือท่านในทุกๆด้านนะคะ อาจจะเป็นด้านให้คำปรึกษานะคะ ถ้าด้านการเรียนก็จะเป็นอาจจะมาในรูปแบบของอาจารย์ที่ปรึกษา ถ้าเป็นธุรกิจก็เป็นคนที่ มีความเชี่ยวชาญนะคะ ตัวท่านเองสามารถปรึกษาเขาได้นะคะ หรือ ถ้าคนโสดนะคะ ก็จะพบคนที่เข้าใจซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ เป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ ด้านลึกๆแล้วความรู้สึกของท่านก็ยังนึกถึงแต่สิ่งที่ผ่านมา ยังอยู่ในอดีตจมปลักอยู่ในอดีตนะคะ เป็นความรักที่มันไม่สมหวังนะ แนะนำนะคะให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ สิ่งที่ไม่ดีให้เราทิ้งมันไปซะนะคะ หรือมีเกณฑ์นะคะ ได้ ไกลจากคนรักหรือครอบครัว อา อาจจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องเรียนต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ไกลกันหรือว่าแยกกันอยู่นะคะ ด้านการงานก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะ ถ้าคิดจะเปลี่ยนนะ ยัง ยังไม่มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนหรือว่าโยกย้าย ยังอยู่ที่เดิมไปก่อนนะคะ แล้วก็อยู่ที่เดิม นานเลยแหละ การงานนิ่งๆนะคะ ไม่มีอะไรตื่นเต้นหรือว่าหวือหวานะคะ ทั้งงานและก็เรียนด้วยนะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีธนูในรอบสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ